สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อ วันนี้มางานบวชนาคฟลุ๊คที่วัดป่าสูงเนินของเราเนาะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับนาคฟลุ๊คด้วยเนาะ ขอบพระคุณมากพี่ๆน้องๆที่มาร่วมงานบุญของนาคฟลุ๊ควันนี้ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อพี่น้อง
บวชนาค อุปสมบทของนาคฟลุ๊คนะครับผม ตอนนี้ที่วัดป่าสูงเนินครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ โอ้ย วันนี้มาร่วมงานบวชครับ มาร่วมบุญ อนุโมทนาบุญด้วยครับผม นาคฟลุ๊คครับผม บรรยากาศนะครับ ตอนนี้มีพิธีการบวชครับผม ร่วมพิธีงานบวชนาคฟลุ๊คนะครับผม ตอนนี้ที่วัดป่าสูงเนินครับผม เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นางรำเราสวยๆกันเลย สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเด้อ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ อนุโมทนาบุญกับนาค พระนาคด้วยเด้อ โอ้ นางรำอย่างสวยๆทั้งนั้นเลย มาเด้อ นางรำอย่างสวยเลย อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ มาม่วนๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อของนาคเด้อ คุณดุยเด้อ คุณดุยเด้อ โอ้ ดี โอ้ หนุ่มหล่อของเราก็มาเว้ย มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้มางานบวชกันเอ้ย วันนี้ มาร่วมแห่ มาร่วมแห่นาคกันเด้อ นาควันนี้
ไปเรื่อยๆ ครับ เหลืออีก
เอา อย่าไป อย่าไป อ่ะ จวด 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 พี่น้อง จวด จวด เออ
หนึ่งรอบนะครับ
เอา ม่วนๆ จัดไป จัดไป ยาวไป ยาวไป ชื่อนาคและนาคฟุกนี่ อ้าว ไงก็ฝากช่องพรไพศาล Channel ได้เด้อ เข้าไปกดติดตามกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆขอบคุณ นาคฟุกเด้อวันนี้นาคฟุกก็มาบวชอุปสมบทที่วัดป่าไงเอ้ยวันนี้อย่างดีเลยเนี่ยอนุโมทนาบุญด้วยไงเอ้ยวันนี้ ชมบรรยากาศการบวชอุปสมบทของนาคฟุกนะครับผมเนี่ยที่วัดป่าสูงเนินเนาะ ตอนนี้นาคฟุกกำลังไหว้พระเสมาอยู่ตอนนี้เนาะ อนุโมทนาบุญแล้วก็นาคฟุกด้วยเด้อเอ้ยเนี่ย อ้าวเอ้ ตอนนี้นาคหวานทานแล้วครับผมตอนนี้นาคหวานทานแล้วเด้อ อนุโมทนาบุญก็นาคฟุกด้วยเด้อ ถึงไหม แตนจะตอดแตนจะตอด <laughs> อนุโมทนาบุญก็นาคฟุกเลยเด้อขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องทุกคนที่มาร่วมบุญอนุโมทนาบุญด้วย เข้ามาทักทายกันเนาะ
มันหล่นอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องลุกเลย
มีทั้งแตนมีทั้งตอเลยเอ้ยตอดละเจ็บหัวปูดหัวบวมกันแหละ คุณบังออนคือจะได้หลายเนาะคุณบังออนเนี่ย จกใหญ่จกซ้ายจกขวากันเลยคุณบังออนเนี่ยโอ้ยดู
วันนี้มารับบุญจ้า
โอ้ขอบคุณมากๆเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ก็ฝากเลยเด้อนางเอ้ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ไปดูให้กันได้เด้อ
จ้าเดี๋ยวเข้าไปกด
ฝากติดตามในงานบวชนาคฟุกวันนี้เอ้ยโมทนาบุญด้วย
จ้า
จากช่องพรไพศาล Channel ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ขอบคุณมากๆเด้อพี่ๆน้องๆวันนี้มารับการบุญกันนาคฟุก
ค่ะแม่
ขอบคุณพี่น้องนะมางานบวชอย่างมากเลยเอ้ยวันนี้ หลั่งไหลล้นหลามมาเลย ไปอย่างมากเลยก็เอ้ยเนี่ย อนุโมทนาบุญด้วยเด้อพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ
ครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้กันเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพรไพศาล Channel เด้อขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม